เดิมครับส่วนเช่นเดียวกับฟรีดอมครับชุดสีชมพูครับ ก็วันนี้นักเตะทั้งสองทีมก็ถือว่าเต็มชุดใหญ่เลยครับของทั้งสองทีมครับทั้งเพียบแล้วก็ฟรีดอมครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วว่าเป็นทางด้านเพียบครับเมื่อสักครู่ได้เขี่ยก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ ปะ ไหลลูกนี้บัสแทงออกมาต่อทางขวาไม่ถึงครับแต่ทิ้งออกข้างไปได้ ยังเป็นลูกทุ่มครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดลึกลูกนี้ไม่ผ่านครับตีสกัดทิ้งมาแชมป์มงไม่ไปไหนครับจังหวะสองยังได้อยู่ตั้ม ไหลมายังไม่ผ่านเหมือนกันครับ ขอเล่นสั้นกับฟรีดอม
เซนเตอร์เอาบอลไปเก็บลูก
เปิด ข้างหน้ามีอยู่ ให้ไม่ได้แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ บัส ซ้ายสุดมีประคองอยู่ครับมิ้ว โอ้แล้วให้จังหวะนี้ดูว่าเล่นกันโอ้โหจะให้เอกทางซ้ายให้ไม่ถึงแล้วโดนดักกลับมาเพียบ เปิดลึกเกินไปครับจังหวะนี้พยายามจะเบิ้ลให้เพื่อนในกรอบเขตโทษครับ
แล้วกูทำไมเดี๋ยวจะมาเรียนแบบตอเลสมายิงจนขาดน่าเกลียด พอยิงเสร็จไม่เห็นทางด้านซ้ายลงรู้ดิกูให้ดีกว่า ให้กูไม่ตามเลย ไม่ใจแล้ว เข้ามานี่กูหลงเลยเนี่ยไม่หลงแล้วกัน เด็กเอเชีย สองคนสามอ่ะสองคนอ่ะ
โอ้โหแล้วนี่เล่นเกมเล่นมาไม่ถึง2 นาทีแล้วเป็นฟรีดอมครับขึ้นนำไปแล้วจากประตูของเอกครับ หัวฟรีดอมครับเกมนี้ถ้าเก็บ3 คะแนนได้เนี่ยขยับ อันดับเนี่ยขยับแน่นอนครับ โอ้โหเพียบเล่นมาไม่ถึง2 นาทีดีก็จะคู่เสียประตูไปแล้ว ให้มาตรงกลางครับตั้มยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
เดินออกนอกสนามมายังไม่ถึง2 นาทีเลย
ทำไมมึงเป็นอย่างนี้มาเมื่อก่อนมึงเป็นเลย
โง่อมมืดเลยเป็นไง
ช็อตเลย
จะบอกว่าเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้พร้อมกันหมดโอ้โหลืมดูว่าเก็บอะไรขึ้นไปเรียบร้อยเลยนะก็ดูดิลูกนี้ก็สะดุดไอ้วางแผนขึ้นมาเนี่ยลูกนี้ก็สะดุดลูกนั้นก็เตะให้ ไอ้อาร์ตีโง่ ไอ้วัดคม ไอ้อาร์ไก่วัดรวมกันมืดคู่เลยเนี่ย คมด้วย ผมสองโตเลย
ย้อนกลับมาตั้งครับมองไกลแล้วเปิดโอ้โหน่าจะยิงเลยครับ ยังไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับสำหรับเพียบ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของทางด้านฟรีดอม หลังจากได้ประตูขึ้นนำไปก็ดูครับการเล่นก็น่าจะรัดกุมมากขึ้นครับสำหรับฟรีดอม ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ ตี ไม่รีบเหมือนกันครับพี่ เปลี่ยนข้ามออกมาทางด้านขวา พี่หนู ไหลมาตรง เปลี่ยนแกนออกมาตั้งทางซ้ายครับตี เปิดลูกนี้มาไม่ถึงครับแรงไปนิดเดียวครับจังหวะสุดท้าย
ครบเลยเต้พรุ่งนี้ไม่ต้องมาช่วยผมเลยนะ เล่นอะไรนะต่อเล่น
เปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายครับนิ้ว ซ้ายทะลุช่องมาเอก ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับเราเคาะจังหวะนี้โดนเข้ามาเร่งครับมงแล้วไปได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ไปยกขาดักไว้นิดนึงครับ แล้วมาดูจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ นอกกรอบเขตโทษครับเปิดจากกลางสนามเลยครับจะได้เปิดเข้าไปพี่ดอมปั่นมาแล้วไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูของทางด้านเพียบครับขึ้นมาครับเล่นสั้นๆก็บอกมาทางขวาตรง ก็ไม่มีใครเข้ามากดดันครับดูจังหวะนี้ชิปเข้ามา เก็บบอลได้หรือเปล่าครับจังหวะสุดท้าย โดนเตะทิ้งออกข้างไปยังเป็นลูกทุ่มของเพียบครับทางด้านขวา หนู ขยับจะทุ่มไกลทุ่มหยอดมาตั้ม แล้วมัดจังหวะนี้บอลออกข้างไป เบิร์ด จ่ายทะลุไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับขึ้นมา มิวเบิลยาวลูกนี้มัดน่าดูก้มหลบแล้วให้บอลตกลงมายังได้อยู่ตัดมาแล้วตู้หูดูครับข้างในได้หรือเปล่าตรงกลางเป็นเพื่อนแต่ที่มาได้เพียบแล้วจะโดนสวนกลับ ดักบอลได้สวยครับฟรีดอมครับลูกนี้ แม่ปั๊มบอลเสีย กรรมการให้ฟาวไว้ก่อนครับแม่จังหวะสุดท้ายโดนสะกิดข้อเท้านิดนึงครับตี จังหวะจะ counter attack ครับเมื่อสักครู่เพียบโดนทำฟาวไว้ก่อนครับ
110 บาท
วางไว้นี่แหละอะไร110 บาท
110 บาท
เยอะนะ เยอะนะเรา ยิงมาลูกนี้ บอลอยู่ได้กระดกแม่กระดอนแล้วก็หลุดออกหลังไปครับเป็นเตะมุมของเพียบครับทางด้านขวา ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เอาแล้วปัดลูกนี้บอลยังไม่พ้นหน้าปากประตูต้องเตะทิ้งออกหลังไปครับฟรีดอม ยังคงได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพียบครับ
แสดงว่าที่พี่พูดที่เอ็กบอกว่าต้องโดนนำก่อนตอนนั้นคือโดนไปแล้ว
ตั้มโอ้โหเสาแรกลูกนี้ง่ายเกินไปครับเราเข้าด้านข้างตาข่ายด้วยครับ เป็นตั้งเตะต่อปากประตูของฟรีดอมขึ้นมาครับ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเฮ้ย เก้า
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ ก็ยังไม่ผ่านครับเพียบดักกลับมาได้แล้วแปะออกมาทางขวาพี่หนู กระโดดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายโอ้โหแชมป์ไม่ทันครับจังหวะนี้ ทุ่มเร็วเลยครับเบิร์ดพักแล้วไปต่อจังหวะนี้ดูครับ ใช้ไหล่เบียดอยู่แล้ว โอ้โห จังหวะนี้ถ้าปล่อยมาเนี่ยเสาสองนี่วิ่งมาแล้วครับเอก จังหวะนี้ยังเป็นตั้งโฮโลช่วยเกมรับแล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับยังเป็นลูกเตะมุมของฟรีดอมครับ
รถน้ำมันยังไม่มีเลย
คืนมาขวาพี่หนูมาจังหวะนี้เลี้ยงบอลยาวไปหน่อยเสียบอลให้กับฟรีดอมเอาแต่ไม่ผ่านเหมือนกันตั้มอยู่ที่บอลขยับออกมาทางขวา สุดเส้นแล้วให้มาตรงกลางไม่ถึงครับจังหวะสองยังปั๊มกันอยู่มัดแต่อ้อมตัวสวยมากครับแล้วจังหวะนี้ก็สวนกลับเอกแทงต่อมาสุดเส้นมัดถือก่อนแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้ต้องชมเอกครับว่าจ่ายมาโอ้ killer pass ลูกนี้ถือว่า น้ำหนักและทิศทางพอดีพอดีเลยครับมัดวิ่งมาแล้วเร่งความเร็วมายิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับแม่ความเข้าใจในทีมครับตอนแรกเนี่ยพยายามจะส่งให้เพื่อนคนอื่นแต่ว่าไม่มีใครเติมขึ้นมาครับเอกก็มองกลับไปที่มันแล้วเห็นเพื่อนว่างอยู่ก็วิ่งทำทางไปดูครับแต่จังหวะสุดท้ายครับ คนจ่ายก็ดีคนยิงก็ดีแล้วจังหวะออกมาก่อนผู้รักษาประตูจะถึงนิดเดียวครับมัด ยิงสวนเข้าไปเป็นประตูที่2ให้กับทางด้านฟรีดอมครับตอนนี้ขึ้นนำเป็น 2-0 แล้วครับ ตรงจังหวะนี้ตัดสินใจยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับ เปลี่ยนแกนข้างมาทางซ้ายครับมิว คืนกลับมา แล้ว ยังแก้ไขกันดีครับฟรีดอมกะ ให้ตัดหลังมาลูกนี้มัด เก็บได้ครับริมเส้นทางด้านขวา จ่ายย้อนกลับมาเปิดโอ้โห ใจร้อนไปนิดนึงครับ จังหวะนี้จริงๆมีพื้นที่มีเวลาอีกเยอะครับไม่มีใครเข้ามากดดันด้วยครับ ตัดสินใจยิงสวนเลยแล้วไม่ตรงกรอบครับ พี่หนู ป้ามจังหวะนี้คลายบอลออกมาทางขวายังได้อยู่ครับตี กลับมาตั้งกันแบบตอนนี้ขยับเหมือนจะเอาพี่หนูเราลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ เอาแล้วไม่ดีจังหวะนี้ตั้มเข้าขวายิงดีดมาโอ้ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ตรงกรอบด้วยจังหวะเมื่อสักครู่ไปสาดยาวขึ้นมา พักอกให้เพื่อนครับเพียบจังหวะนี้ตั้ม คนหลบอยู่แล้วฝากมาทางขวาครับตีไปเองสวยมากครับตอนนี้แล้วโดนดึงหลังไว้นิดนึงผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปมาฉลับ ยังได้อยู่หรือเปล่าเพียบ จังหวะสอง โอ้ไม่ทันครับแชมป์จังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของฟรีดอมครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้ดูหน่อยดิไม่รู้จะส่งให้ใครครับฝากมามัดไปเย็นลูกนี้ก็แหลงออกข้างไปอีกครับ เป็นลูกทุ่มของเพียบครับทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ พี่หนู ค่อยๆตั้งขึ้นมาด้านซ้ายครับ พี่ตรง ก็ไม่เล่นจังหวะของตัวเองครับแม้จะถูกนำไป 2-0 เอาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหเกือบจะเสียครับแม่ โอ้เลี้ยงไปใส่ผู้เล่นของฟรีดอมครับจังหวะนี้เกือบจะได้ครับ เอาแล้วลูกนี้ โอ้โหนี่มงผิดเหลี่ยมเกือบจะเข้าประตูตัวเองแล้วแม่ โดนบางๆครับเมื่อสักครู่โอ้ต้องชมผู้รักษาประตูเลยเสาแรกปฏิกิริยาดีมากครับ หลายๆทีมเนี่ยมงเข้าประตูตัวเองเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ได้อ่านว่ากองหลังจะสกัดมาทางนี้ครับ โอ้เล่นกันริมเส้นยากเกินไปหรือเปล่าโดนลุมสองแล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปมงทิ้งออกมาแถวสองพี่หนูจับลงมาครับแล้ว เปิดมาจังหวะสุดท้ายบังแล้วหลุดออกหลังไปครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ จังหวะนี้เป็นตั้งเตะครับเล่นสั้นเลยครับโกคิกบอลมาอยู่ที่แป๊ะครับทางด้านขวา จ่ายไม่ผ่านอีกครับ ตูมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ข้ามฟากออกมาทางด้านซ้ายครับมิว ซ้ายสุดนี่มัดประคองอยู่ ตัดเข้าในแล้วให้มาตรงกลางเอกเอาบอลย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึง แล้วแชมป์จังหวะนี้ เปิดไม่ดีครับหลุดออกข้างไปเองครับ จะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้ถอดเอาพี่หนูออกจะส่งพี่เหน่งลงมาครับ จ่ายมามัด เอาแล้วจังหวะนี้ไปได้ด้วยให้ลูกนี้ลูกเดียวเดียว โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูไม่ยังออกมาเซฟได้ดีจังหวะนี้จ่ายติดจังหวะแรกเบิ้ลอีกทีหลุดออกข้างไปเองครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ฟรีดอมเกือบจะได้ประตูที่3ครับ โอ้ติดผู้รักษาประตูนิดเดียวครับทุ่มขนาดเส้นมาปะปล่อยบอลตกแล้วบอลมันสปินหนีครับ แชมป์ใช้ความใหญ่บังแล้วไถมา ไหลมาแก้ไขสวยครับจังหวะนี้ให้ตรงกลางโอ้โหแบบโน้มมาสไลด์แบบนี้นี่ฟาวแน่นอนครับมัด เสียเป็นฟรีคิกครับจังหวะสุดท้ายครับให้กับทางด้าน เทียบครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของเพียบครับถ้าเข้าจะไล่มาเป็น1-2ครับ กำแพงใช้ถึง3คนครับสำหรับฟรีดอมอยู่ที่บอล2คน ยิงแล้วลูกนี้แม่ จังหวะสองเอ้าแล้ว โอ้โหไม่ได้เหลือเชื่อครับตั้ม โอ้จังหวะนี้คนเดียวเมื่อสักครู่ในหลาเดียวครับ โอ้ยิงไม่ผ่านครับ
ไปซื้อรองเท้าใหม่เลยนะไปซื้อรองเท้าใหม่เลย
บังอยู่เราตัวกระแทกด้านหลังครับฝามาตอนนี้ โอ้เหลือเชื่อครับเมื่อสักครู่เพียบไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ ยืนเสาสองโล่งๆครับตั้มโอ้น่าเสียดายจังหวะนี้มีไม่บ่อยครับปราสาททอง เอ้าแล้วโอ้โหนี่ถ้าตรงกรอบนี่เข้าแน่นอนครับ โอ้ฟรีดอมดูครับสองจังหวะนี้เริ่มจะปั่นป่วนเหมือนกันครับกองหลัง ปาดยาวครับมาถึงหรือเปล่าไม่ถึงก็ตรงมงทิ้งออกมาได้ โอ้แล้วจังหวะนี้ไปเหยียบเท้ากันด้วยหรือเปล่าจังหวะพยายามจะทิ้งตัวลงไปมงครับเท้าอาจจะไปสะกิดกันนิดนึงก็กลับมาเล่นกันต่อครับ กระดกกลับมายังเป็นบอลของฟรีดอมครับเบิร์ดแปะมาทางขวาปะ เบิร์ด เปิดลูกนี้ล้ำเข้าสองสบายครับ สาดเร็วขึ้นมาก็ไม่แม่นอีกแล้วตูครับจังหวะนี้โอ้โหนี่ตัด โอ้โหแล้วยิงวอลเล่ลูกนี้สุดสวยเลยครับแป๊ะ บอลตกลงมาไม่ปล่อยให้บอลกระดอนพื้นหนึ่งครั้งครับให้มันกระดอนลงมาแล้วโอ้จับจังหวะบอลดีมากแล้วก็คู่บอลตกลงมาไม่ให้ถึงพื้นครับ ใส่ด้วยขวาครับแม่ลูกนี้วิ่งเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โห ยิงลูกนี้สวยสดงดงามครับ โอ้ได้ประตูที่3นี่เพียบก่อนหน้านี้น่าจะได้ประตูตีไข่แตกพอทำไม่ได้ประตูที่3อีกครับ โอ้แล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ตรงกลางเพื่อรออยู่โอ้โหมัดยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้ เท้าอาจจะไม่ใช่เท้าถนัดก็แต่ว่าก็ต้องพยายามยิงไว้ก่อนครับจังหวะแบบนี้ ถ้าเป็นเท้าขวาก็น่าจะทำได้ดีกว่าเมื่อสักครู่ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา สาดโด่งขึ้นมาไม่ถึงครับ แปะ พอสั้นๆมาที่เบิร์ด ให้มาตรงกลางเอก เบิร์ด เปลี่ยนแกนไม่ถึงครับพี่เน่งดักได้แล้วดูที่พี่ตรง ให้ออกมาทางซ้ายตี โอ้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับข้างหลัง ตรง มองเข้าไปข้างใน ยังให้ไม่ได้ครับกลับมาตีเบิ้ลยาวลูกนี้เอาแล้วโป่งลูกนี้ หลุดออกหลังไปเองครับนิ้วเสียเป็นเตะมุมให้กับทางด้านเพียบครับทางด้านซ้าย เปาะเล่นสั้นครับ ยิงยัดลูกนี้ แล้วจะสวนกลับกับแปะฝ่าเข้ามาตรงกลางโอ้ให้เกือบจะไม่ดีแต่ว่าเอกยังไปเก็บบอลกลับมาได้ครับปีดอม ไหลทะลุโอ้โหลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย แชมป์ จับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับ จากกลับมาได้เอกเปลี่ยนขึ้นมาทางซ้ายสุดยังเก็บได้ครับปีดอมแล้วไปเองโหริมเส้นจังหวะนี้ไม่ออกครับเปิดยัดมาตรงกลางไม่ผ่านครับโอ้ยังเป็นเตะมุมก็มาลุยสวยเมื่อสักครู่ ยังได้เป็นเตะมุมครับยัดเสาแรกรับเข้าซองของเสาตู แล้วเล่นเร็วครับจังหวะนี้พี่เน่งให้มาตั้ม โอ้ช้าเกินไปครับจังหวะสุดท้าย ตัดเข้าในอ๋อแล้วไปเข้าจากด้านหลังเลยครับตั้มจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับ แล้วจังหวะนี้ฟรีคิกครับของฟรีดอมอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ที่บอลสองคนครับเบิร์ดกับมัด ปั่นแล้วมาตรงก่อนแต่เข้าสองผู้รักษาประตูครับ ไปกระดกลูกนี้ลึกไปครับแม่แล้วดักกลับมา ไปยาวขึ้นมาอีกทีนึงไม่มีใครครับพี่เน่งดูดบอลลงมา เปิดยัดไปเสาสองตีจับบอลแรกไม่ดีแล้วก็ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยจะมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไป1 นาทีเท่านั้นครับ ยัดเข้ามาแล้วพี่เน่งยิงลูกนี้ สกัดทิ้งออกมาได้ครับพี่ด้อมแล้วโอ้โหดูว่าแปะให้มัดทางซ้ายไม่ออกด้วยแล้วขึ้นมา3 คนตรงกลางมี2มัดทันหรือเปล่าเก็บได้ริมเส้น รอเพื่อนแล้วข้างในแปะจับบอลเอ้าแล้วไปสะดุดลูกนี้โอ้โห จังหวะนี้จับบอลแรกไม่ดีเองครับน่าเสียดายครับผู้ฟรีดอมดูครับน่าจะได้ประตูที่4ครับ ตั้มโอ้โหจะเปิดก็ ย้อนหลังเพื่อนจะยิงก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ นะ ทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ นาทีสุดท้ายครับ สำหรับการทดเจ็บ เบิร์นออกมาเบิร์ด โอ้โหตัดเข้าในไม่ดีครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่ง